สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆมาดามฟินนะคะ ลูกค้านะคะ ทีมงานนะคะ แล้วก็คนที่ขายมาดามฟินทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีแฟนๆมาดามฟิน สวัสดีพี่ลูกค้า สวัสดีคนไทยทุกคนนะครับ
อันนี้คือพูดไปแล้วนะคะ
เอาล่ะครับ อวยพรหน่อยดีกว่านะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ได้หยุดกันยาวๆเลยนะครับ
ค่ะ
เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมีความสุขสนุกสนาน
ค่ะ
แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบปลอดภัย
ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวมไปถึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะจริงๆวันสงกรานต์เนี่ยเรามีวันที่ 14 เมษายนเนี่ยคือวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
เป็นวันแบบครอบครัวค่ะ ก็ไปรดน้ำนะคะดำหัวนะคะ แล้วก็ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
หอมฮะ
อ๋อนี่ดิฉันฉีดมาค่ะแล้วฉันก็เตรียมมาให้คุณด้วยนะคะ ฟิน in Love นะคะ
ครับผม
ต้องออกไปทำงานค่ะ ต้องออกไปเล่นน้ำใช่ไหมคะนี่มาเลยค่ะ
จัดให้หน่อยฮะ
มาเลยค่ะ ตืดสองปืดสามปืดค่ะ
สาวๆจะได้มากระหน่ำ summer หยอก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 
โดนนะ โดนนะ ห้ามนะคะ
เอาไหม
ต้มเลือดหมู อร่อยไหมคะ
อร่อยเลยไม่ต้องปรุง
นะอะไรเหรอ
คิรินแบบเร็วอ่ะ
ป้าแขนยาว
เซลฟี่เหรอ
บอกป้า
นี่สมาชิก
แขนยาวไหม
สมาชิก
ป้าเซลฟี่
พี่เป้เป็นไง
พี่อ้อนทำไมพี่อ้อนมีข้าว
อร่อยจุงเบย
อันนี้กินนะ
เนี่ยไม่ได้ไปกินข้าวบ้านนินนานแล้วนะวันนี้
ใช่นานมาก
เออ
ก็คิดถึงรสชาติแบบนิ่นๆๆๆๆๆอย่างงี้
ใช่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 